16,000เราไม่ซื้อไอ้แบบที่ว่ามันจับอย่างนี้นะไม่ดีหรอ
ขา ขาผมก็มีพี่ ถ้าขาผมไม่มีผมเดินมานี่ไม่ได้
ป้อมกูก็เห็น
โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับ มานี่มานี่มานี่อย่าเข้าเสา อยากมานานอยากมานาน
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ส่วนวันนี้เรามาทริปกระพงกันครับ มาแล้วครับเซียนจุกสวัสดีครับพี่สมพรสวัสดีครับ เซียนมากันหมดแล้วครับนี้20 คันครับ ดูดิวันนี้เราจะพอได้ป่นกันไหม นะครับ ใจพร้อมนะครับสมาชิก บรรยากาศครับวันนี้มีประมาณ20 คนเองครับ ลูกหนาน
ไปได้อะไรมาอยากแข่งเป็นลำ
อยากแข่งเป็นลำมากเลยเนี่ย
เยี่ยงมันกลางด้วยนะ
เงี่ยงกลางด้วยโอ้โหตายหาผ่าเบนอีก
พูดได้นะเดือนไม่อยู่เดี๋ยวนะเดือนเบรก
โอ้ยไม่เบรกหรอก
เบรกก็โดนหัวทิ่ม
เดี๋ยวก็บอกยาอะไรปั้ม
ไม่เคยถามขโมยไปแอบตกคนเดียว
แอบตกคนเดียว
นั่นแหละ
แล้วก็แห้วคนเดียวแล้ว
แห้วคนเดียวแล้วเงียบมีแห้วด้วยเหรอ ครับบรรยากาศคนพร้อมแล้วครับ การยันเช้า
ปลามันอยู่ตรงไหนอะเนี่ย
เงียบกิ๊บ เอ้ยโอ้ยเฮ้
Well, I'm not a crook.
ย โดนอะไรเขาให้เนี่ย จริงป่ะผมไปด้วยดิ ตามไปไปเอาตัว
เขาบอกว่าอย่าเชื่อผู้ต่อสู้นะเชื่อศัตรู
ได้แล้วครับ วัดกันใหญ่เลยครับตอนนี้ได้มันมือแล้ว ได้มันมือแล้ว นะคัดไซได้นะแต่ว่าเบ็ด เบาๆอย่าปลาเขาช้ำแค่นั้นอะ เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ยตัวใหญ่นี่หว่า ได้ อย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่ ครับทริปกระพงวันนี้เราก็ ดูครับอัดอย่างเดียวเลย
เอาผมลงยาก
อยากมานานอยากมานาน
เอารุ่นนี้
รุ่นนี้ ดูดี
ไม่รุ่นนี้ใครจะเอาไปก่อนก็ได้นะ ไม่ได้ว่าอะไร
อยากจะตกอยากจะตกแล้วนะ
ไหนเนี่ยสองตัวเนี่ยใช่ไหม
อยากจะตกแล้วนะ
เนี่ยสองตัวเนี้ย
สองซ่า
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
จะคว้าเบ็ดแล้ว
โอเคพี่ปล่อยเลยตัวนี้ ผมต้องหาทางออกอะพี่ไซส์นี้พี่ก็เอาเหรอ
เอาครับ
เอาต้มยำกันอร่อยเลยทอดน้ำปลา
เอาลงบ่อ ไซส์นี้กำลังกินใช่แต่ไม่เอาใหญ่ไงมันก็ได้หลายตัวหน่อยใช่ไหม ไปไกลๆหน่อยจะได้เล่นไกลๆหน่อย
มันจะได้ผลไหมไปครับ ไม่ต้องไปซื้อปลายางให้วุ่นวายครับโอ้โหหลุดไปแล้วหนึ่ง
ตกลงอะไรวะ
นี่ครับเป็นไงครับเป็นไง
ไอ้ตัวครึ่งโลนี่
เดี๋ยวบ่อนี้ผมกะจะเปิด
มันทุกคืนนะมาดูดิ
ก็ป้อมบ่อนี้เปิดคันละ 3,000
ไหน
โอ้ยตัวเล็ก
บ้าบอ
ตัวเล็ก
บ้าบอ50ตัวขึ้น
<laughs>
วางบทไปเลยป่ะ
โอ้โห
มีเครื่อง โอ้ของบ่อ
ได้ไหม
ครับวันนี้ครับทริป
พ่อกินแล้ว
เราต้องเอาเปรียบไว้
สนุกสนาน
มีอะไรเล่น
ไม่มีอะไรเล่นนี่ครับตกปลากระพงด้วยใบไม้ดูนะครับ
ตอนนั้นเดี๋ยว
ป้าหมายว่าปลาใหญ่อะ
ไหนอะมีเปล่า มีจะเอาได้ตัวใหญ่อะ
นี่
ใหญ่ปะมา
โดนไปแล้วครับนี่ครับใบไม้ตกปลา
จริงแล้วอ้าวหมอเขาไม่เคยตักทำไมเขาไม่ตัก นั่นแหละ
เจอ
ฮะ ฟังเรื่องนี้มาเนี่ย
ไม่บรรยะบรรยังครับดูครับวันนี้
เอาปลากลับเลย
อ้าวไอ้ตัวปลาบ่อนี้มันกัดดีๆก็รีบตักแล้วเนี่ย
โหถ้าบ่อนู้นกัดดีๆก็คนนู้นแหละบ่ายๆอ่ะ
อยู่แม่งกันเลิกเลย
ลุ้นครับลุ้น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 
เหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ตกน้ำยังกิน มึงสอนเปล่าป้อม ไม่เคยถ่ายเอากลับบ้านไงโอ้โหพายเรือแม่ง
นี่นะปลาเอ้ยปลาของนั่นเขาอยู่ไหนอันนี้ป่ะ
ไอตอนขาไปอ่ะตอนขาไปอ่ะโอ้ยใกล้ๆเองไอ้เหี้ยขากลับ
นี่ของพี่พลอยู่นี่5 โลครึ่ง
5 โลครึ่งเอาป้อมทอน50 บาท
แม่งโคตรไกลเลยว่ะ พายอย่างเดียวด้วย
ไม่มีท้อนพี่
ไหลตามลม
ใช่ดูดิ
แม่งยิงอันนี้มันเมียสังทองชัดๆคุยกับปลาก็ได้ เมียสังทอง
สีใสเลย เนี่ย
อะไรพี่ผมไม่มีอะไร
ผมรู้ผมเข้าใจ หางานอยู่ใช่ไหม
หางานดิ
ดูอีก
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานด้วย
มึงทำอะไร
เดี๋ยวพี่
ไอ้เหี้ยเหมือนจะมีเรื่องว่ะ
ไม่รู้พี่ผมไม่เกี่ยว
ป้อมเคลียร์ดิ ป้อมเคลียร์ดิเหมือนจะมีเรื่องว่ะ
ผมไม่เกี่ยว
ใจฟอร์ดอยู่ดิพี่หนู
พูดจาไม่ค่อยเข้าหูเลยเว้ยเฮ้ย
แล้วมันเข้าอะไรอ่ะ
ยันแล้วเอาปลั๊กกันจีมันจังบ่ห่าง
เออ อะไรไม่ค่อยได้ผมไม่ได้เด็กใช่เพราะช่วงนี้แน่เล่นกูอีกแล้ว
มันเหมือนอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
แม่เอ๋บอก ตอนเด็กๆนี่โห ผู้ปกครองทำไปให้โรงเรียนไม่มีใครกินกับเราเลยเขาบอก
ยิงปลาตากแดดนี่ต้องออกตุๆนิดๆนะอย่างนี้มีกลิ่น
แต่มันก็อร่อยอ่ะ
ว่าถ้าปลากุเลาไปจริงมันต้องทำสดใช่ไหมเป็นๆแล้วทำแต่กระพงอ่ะต้องรอให้ฉู่อ่ะ
อร่อย
เหมือนไอ้กูเราก็รอให้ฉุๆเลยนะ
เออกุเลาต้องทำสดอร่อยกว่า
อ๋อเหรอเห็นว่านั่นมันไปทำ
เขาจะเอาใส่ เขาจะเอาใส่ถังไปงั้นอ่ะใส่ถังอ่ะ
ใช่
ไม่ได้
ใช่เปล่า
เรานี่ ต้องอย่าแต่เล่นเลย
แต่ใบยาวไม่เห็นเห็นเพียว
ครับได้ตัวแล้วครับถึงนู้นวัดแล้วครับ ได้ตัวแล้วครับ ทางเรายังไม่กัดเลยกัดก็ไม่ได้ตัวอันนู้นได้ตัวแล้วครับ เอาให้อยู่นะครับ เอาให้ได้ตัวนะครับ นานๆปลาจะกัดทีเอาละครับทางนู้นขึ้น2ตัวติดแล้ว3ตัวติดแล้วครับ ช้อนเลยช้อนเลย บทจะกินกินครับกินแล้วตอนนี้ เล่นไปเล่นไปไม่ต้องกลัวหลุด โอ้ ข้างหน้าสายหน้านั่น ไอ้นั่นทั้งนั้นเลยนั่นน่ะสลิงเลย โอ้โหหลุดอีก ครับนี่ครับตาไทยครับ เล่นไปแล้วหลุดเลยโถ่ไม่น่าติดกล้องเลยว่ะ ครับได้แล้วครับตัวตอนนี้กำลังบรรเลงกันแล้วครับ ใครที่กลับก่อนเสียใจด้วยนะครับตอนนี้ในบ่อกดกันยับเลย ตอนนี้ เวลา 9:45 ครับ ตอนนี้ปลาขึ้นยับแล้วครับ โดนอีกแล้วครับเมียโดนอีกแล้ว
ตัวที่5ครับผม อุ้ยขาด
อ่ะยังอยู่ยังอยู่
ช่างมันช่างมันช่างมัน
ไปปล่อยเขาปล่อยเขา
ตัวแค่นั้น
พี่เดือนบอกตัวเล็กเนี่ยครับ
อะไรพี่ไทย
อะไรครับอะไรครับอะไรเลยฟังเสียงกิ๊ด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 
มาดิพี่รออะไรล่ะ
ของตัวเองไม่วัดหรอก
โอ้ยไซส์สวยด้วย
อุ้ยใสสวยด้วยที่ช้อน
ของใครอ่ะ
ติดเหงือกติดเหงือกติดเหงือก เกี่ยวเหงือกเกี่ยวเหงือกเมื่อกี้นี่
ของตัวเองไปแล้วนั่นน่ะ
มันไปเลยกลืนไปเลย ได้แรงดีที่หายเลย
แรงนี่หรือคนตกไม่มีแรง
<laughs> หลุดขาดไปเลย
โอ้โหเป็นไงล่ะ big size
มิดคอ
เนี่ยมุงปาก
มุมปาก
โอ้
ใกล้ๆพอไม่ต้องไกล
อ้าวมันไม่เหมือนกัน
ใส่หัวจิกเลยของพี่ตือเปลี่ยนหัวจิกยัง
เนี่ยแหละ จะเปลี่ยนอยู่เนี่ย
อ๋อ
ตัวที่ห้าหลุดไปแล้วครับผม ห้าหลุดไปเมื่อกี้เนี่ยตัวที่ห้าไง
โอ้ ใจเย็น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 แหมจะรีบไปไหนวะ
เหยื่อก็ตัวเดียวกัน
<laughs>
นี่หมาย
หยิบถูกกินเปล่า
เออ เฮ้ยไปเหมาเซเว่นมาเหรอ
ไม่ไปบ่อยนี่มาเจริญ ยายเยอะวิ่งมาซื้อ
เฮ้ยโดนอีกแล้วเว้ยเฮ้ยอะไรวะ นี่ครับเบ็ดตัวเองไม่กัดครับ รับจ้างวัดป่าครับ
หาไซส์สวยนะหลุดนะ หาใช้เลยเนี่ย
<laughs> รับจ้างวัดป่าครับตอนนี้ปลาขึ้นโคตรเยอะเลยครับ ใครที่ถอนไปก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ตัวเองไม่แดก
ของตัวเองไม่แดกครับ อาศัยวัดป่าคนอื่นครับตอนนี้ นี่ครับ คนที่ถอนคันไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับตอนนี้ดูครับเขากดกัน8ตัวแล้วครับ คนเดียวครับโปเตอร์ครับ
ยืมครีมหน่อย
<laughs> สนั่นเมืองครับปลาจะกินสายหน่อย
แตกแล้วแหละ เอาเล่นให้เมื่อยไปเลยแล้วล่ะ
เป็นไงต้องให้ชัดเจ
สายสวยด้วยดิ
เกลียดคุยชิบหาย
<laughs>
กี่วัน
พอจะไม่ใช้สายหน้าไม่โดนเลยเว้ย
ครับ โปวิทโดนอีกแล้วครับ
นะ
ตัวที่ไหนนะครับ
ตัวที่ 7แล้วครับ
ตัวที่7ครับ ปลาสวยๆครับ สุดยอด ตัวที่7ครับ
กระโดดเข้ามากูก็สวนเลยตั้งหลับไปอีกคนสามไปเลยนะ
บัง 3ไปแล้ว
อ๋อตะจูบได้ปลาดีกว่าไม่ต้องมาเล่นเหยื่อ
ไอคนที่สี่ วิ่งเข้ามาเลยปุ๊บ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 
ไอจุกได้
โดดถีบ หน้าอกเลยกูปึ้งแม่งลุกขึ้นมา
อืม
อั้งอั้งหลับ
หลับ อืม
หลับเลยไอคนที่ห้าแม่งวิ่งไปรถเลยปั๊บ เปิดเบาะปั๊บ มาหักโป๊ะยัดลูกเข้าปั้ง ปั๊บวิ่งเข้ามาเลย ปังแม่งโดนเขานี่เลย เข้าจมูก
เข้าจมูก
ลูกก้าวอ่ะ
ลูกก้าว
เข้าจมูกเลยกูอึ๊บ กลืนเลย
กันเกิน
ไม่น่าฟังตั้งแต่เริ่มเลยนะ
กูกลืนเลยปุ๊บ ลูกแม่ลูกตะกั่วแม่งวิ่งนี่เลย
นี่ ไง
ขี้ออกมาเลย
ลูกตะกั่วแม่งวิ่ง กลืนอึ๊บเข้ามาเนี่ยไปค้างอยู่เนี่ยสองลูก
เออ
เป็นไง
เมียพาไปหาหมอหมอบอกผ่าไม่ได้แล้วไอ้สองลูกเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มาเดี๋ยวกูผ่าให้
ลูกตะกั่วน่ะ
แล้วทำไมอ่ะทำไมผ่าไม่ได้
มันอันตราย
โอ้เหรอ แค่นี้
แค่นี้จบ
กูไม่น่าฟังแต่ทีแรกเลย
<laughs> โอ้ยคนบ้าได้ปลาเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนครับ ต้องช้อนไหมพี่ต้องช้อนไหม ต้องสั่งไหมดูเทพก็เล่นนี่ดู
1 2 3มึงจะขึ้นไม่ขึ้น
นี่ นี่นี่ไงเทพก็เล่น ดูเทพเล่นก่อน นี่ครับ ใครที่ว่า
เดินนางเดินเดินนางเดิน
ถอนตัวตั้งแต่เช้าครับมาดูปลาเฮ้ยพี่ย้ายหลูนาตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยโอ้โหก็เทพเลยอ่ะดูยกด้วย กลืนลิ้วกระเดือกเลยอ่ะ เฮ้ยจะขาดแล้วจะขาดแล้วพี่นันสายหน้าจะขาดแล้ว
พอแล้ว แม่งกลืนยันอย่างนี้เลย
ไม่รู้คันนะคันก็เท่าไหร่ไม่รู้เขาอาจจะคันนั่นก็ได้ จัดนะครับ กินกระจายครับตอนนี้ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับ มานี่มานี่มานี่อย่าเข้าเสาไฟ มานี่มานี่อย่าเข้าเสาไฟ โอ้ยไม่ใช่แล้วอย่างนี้ นี่ ใสสวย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 
ซื้อได้แกวะ
เฮ้ย
ไม้ฟาดอยู่เนี่ย
เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยเฮ้ย2 โล เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยอยู่นี่ดิ เฮ้ย
ไหน2 โล
โอ้ยไซส์นี้ถือว่าสุดยอดแล้ว ได้อยู่โลกว่าอยู่เนี่ยโอ้โหสาย safety ไม่ได้เอาตัวก่อน
ใช้ตัวแสดงแทนเลยเหรอ
โอ้ยตัวสวยวิทย์สวย
ไหนโอ้ยทาปากแดงเลยเฮ้ย ตัวเมียนี่หว่า
อ๋อมันได้ยินเสียงรถ ตัวที่5แล้วครับผม
โอ้มิดคอ
ช่วยอะไร
ช่วยตกให้กูหน่อย
หาด้วยกันเหรอ
อ้าวเหี้ย ไอ้ กูไม่รู้จะด่าอะไรดีแล้วป้อม
เสียงดังเหรอ
แก้
ไม่เอาวะเดี๋ยวก่อนยังปวดหัวอยู่เลย
ซื้อมาแก ฮะ
ปวดหัวอยู่
กูบอกว่าเนี่ยแก้
ถอนดิความถอน ถ้าไม่ถอนมันจะปวดหัวอย่างนั้น
จะปักเอาเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอเสร็จงานก่อน
จริงมันต้องถอน
มึงมีงานอะไรป๊อป
มาอ่ะ
ไม่แยกสาย
มันได้ยินเสียงซาเล้งมันรอซาเล้งอยู่
อ๋อรอเสียงซาเล้งมึงก็ติดเครื่องไว้ได้เบิ้ลไว้เบิ้ล
เฮ้ยพี่ป้อมคนเดียวไว้เนี่ย
เมียดิเมียกดไป5 ตัวเนี่ย
นี่ไปตกหน้าตาแบบนี้ป่ะ
เออแม่งเหี้ยหน้าโหลป่ะ
เฮ้ย พี่คนนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยตามมาเลย มาเฮ้ยกระทืบแม่งเลยวะ
เออ ไปดิ
จะได้จับให้ถูกตกลง อย่างนี้เองพี่ไม่ได้ไปหาเขา
อย่าทุเรศไม่ได้ติดทุเรศสลิงหรอกมึงตีออกนู่นเดือนเลย
ไม่
นี่ไง
ไม่กล้าเข้าไปงั้น
นิสัยคนน่ะ
ไม่กล้าเข้าไปงั้นพี่ดูคันเด็ดละคันเด็พี่
นี่สั่งกับแก้มมากินก็ดีว่ะ
มีอะไรขายอ่ะ
ไม่รู้
นี่อ่ะพี่ปลากระพงอ่ะเผาเลย
ฮะ
เผาเลย
ไม่ได้เลยบ่อเลี้ยงเขาไม่ให้เผา ทอดกินได้ใช่ป่ะ
ยังไงวะ
เฮ้ยบ้าเขาไม่ให้เผาเลยนะ
ไอ้เขาให้ใช้เตาไม่ใช่เหรอใช่ไหมไม่ให้ก่อฟืนใช่ไหม
ไม่เขา
มันก็ไม่ให้เผา
ไม่ให้ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างในบ่อ
อ๋อแต่คือทอดได้อย่างเดียว
เราเอาเตาแก๊สมาวางได้พี่ เราต้มได้
เดี๋ยวก่อน รอผมเปิดทริปก่อน
ใช่ไหม
ที่ฝั่งโขงนะ
ฮะ ไปปะล่ะ
ไปดิ
500
เฮ้ยอีกแล้วเว้ย
โอ้ย
เฮ้ยหลุดเลยพี่ไข่อะไปกวนเมียผม
ใช่ใช่ใช่
เหยื่อเล็กๆอ่ะใส่หัวจิ๊กอ่ะให้มันตกหน้าดินเลยหนักๆเลย
เลยนี่หว่าเนี่ย
หลุดมาคืนอยู่
ทริปง้างเลยเหรอ
นี่อะไรวะเนี่ย
ก็ถามพี่ตือเดี๋ยว
ของใครใคร
ของเดือนของเดือน
ขอยาปูเหรอ
ของเดือน
ถ้าพี่ตือจะช่วยก็คือเนี่ยพอนั่นมาปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย
เนี่ยเรื่องของเรื่องเนี้ยบอกตรงนะแม่งลืมล็อก
เฮ้ยเดือนพี่ไข่ตีข้อมแกว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสำหรับพี่ไข่เนาะ น้องไม่มีปัญหาพี่
ไปอีกแล้ว
เออใครคอมได้เดือนบอก
ทำได้น้องไม่มีปัญหาพี่
ไปวิ่ง
เฮ้ยพี่มาข้อมเมียผมไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่มีปัญหา
เฮ้ยกับผมไม่มีอะไรอ่ะกับน้าป้อมอ่ะ ยาวอ่ะ
เรียกไอ้ฟอร์ดมาเลยไหม
ฮะ
เรียกไอ้ฟอร์ดมาเลยไหม
อย่าไปเรียกมา
เรียกมา
เดี๋ยวกูจะหลอน หากูหลอนอะไร
ครับวันนี้จะกลับบ้านก่อนครับทริปวันนี้ก็ พอสมควรครับเดี๋ยวผมขอดูปลาผมก่อน โอเควันนี้ ได้ปลาแค่นี้เองครับ ได้แค่นี้เองครับจริงๆ ใครที่กลับก่อนก็ เสียใจด้วยครับ แต่ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับตอนเช้าปลาไม่กัดเลย แต่ตอนสายปลา กัดกระจาย
กระจายกัด
กระจายกัด
ที่ว่าจับอย่างนี้เลย ไม่เดียว
ขา ขาผมก็มีพี่ ถ้าขาผมไม่มีผมเดินมานี่ไม่ได้
ไม่เห็น ป้อมกูก็เห็นแล้วมึงอะมีสองขา
ครับ ครับ ผมมีอีกขาหนึ่งจริงๆอ่ะ
ฮะ ขาสั้นนะเอาไว้ตีเข่าเด เข่าคุกวงในตีเข่าสั้นยิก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 กันนะ
โอเคครับวันนี้ผมขอจบทริปแค่นี้นะครับ พอแล้วเดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวบอกจบทริปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ปลากระพงก็ขึ้นอยู่ เรื่อยๆนะครับ หลัง9 โมงแล้วคนที่กลับตั้งแต่8 โมงก็เสียใจด้วยครับตอนนี้ปลากระจายครับ ครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นมีอะไรก็นี่ครับด้านล่างครับ ความคิดเห็นครับบอกมาเลย จะด่าจะชมหรือว่าจะให้ผมทำอะไรแก้ผ้าขี้ ถึงวันนี้ผมก็แก้ผ้าขี้อยู่แล้ว ก็บอกมาแล้วกันนะครับ